สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ ตอนนี้เออยู่ที่ The Circle นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะมาทำการนี่ทุกคนเห็นไหม คิ้วขนตาไม่มี เพราะว่าวันนี้เราจะทำการลิฟต์ขนตาแล้วก็ลิฟต์คิ้วกันค่ะไปซึ่งวันนี้แดดดีมาก ชอบจังเลยแดดดี ตอนแรกพี่มาร์คบอกว่าดูกรมอุตุมาบอกว่าอะไรนะ
ฝนจะตก
ฝนจะตกแต่ <laughs> ดูแดด <laughs> วิตามินดีเต็มๆตก เจอแล้วค่ะ siris นะคะ ซึ่งปกติเราทำที่นี่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาเปิดสาขาใหม่ที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะทุกคน ใครอยู่โซนนี้นะคะ ก็มาง่ายๆเลยก็ที่ The Circle ราชพฤกษ์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับนี่สนามเด็กเล่นค่ะทุกคน เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตกแต่งมินิมอลตามสไตล์เขาเลยทุกคน ร้านน่ารักมากๆนะคะ นี่ก่อนทำนะคะ ทุกคนดูคิ้วเรานี่คือไม่ได้เขียนไม่ได้ปัดอะไรนะคะ ขนคิ้วคือดกมาก แล้วก็ตานี่ก็คือขนตาของจริงเท่านี้ มาดูกันว่าลิฟต์ขึ้นมามันจะเด้งแบบเหมือนเวลาเราดัดขนตาหรือเปล่านะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอ่ะให้ดูเอลิฟทั้งคิ้วเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบปกติแบบไม่ได้สายฝอมากอย่างเงี้ยสายเกาหน่อยก็อาจจะลิฟต์แค่ครึ่งคิ้วก็ได้นะ ที่นี่เขาก็ลิฟต์ให้ได้นะคะ ส่วนตาทุกคนดู หวาน น่ารักอะเสร็จแล้วออกมาก็มา check up ตัวเองนะคะเขาก็จะมีกระจกบานใหญ่มากค่ะทุกคน ขออภัยที่หน้าไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะ ก็ให้โชว์คิ้วทุกคนสะใจมากเห็นไหม เนี่ย สายฝอคือ recommend ส่วนสายเกาคือทำแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ แต่ไหนๆก็ทำแล้วเราว่าทำทั้งคิ้วแหละ ปัง นี่ ขนตา ยังไงดูดิ เห็นไหมเห็นไหม คือดีมากอะไม่ต้องดัดอีกเลย ไง
สวยจ้า
ไง <laughs> ทุกคนคิ้วคิ้วดูแบบได้เนาะ
ได้
ใช่เลยอะเนาะ
อืม ใช่เลย
เนาะขนตาก็คือมินิมอลไหมดูดูดูปิ๊งปิ๊งเห็นไหมปิ๊งปิ๊ง หิวแล้วอ่ะ
ก็นี่ไปกินข้าวกันดีกว่า
เนาะโอ้ตัวใหญ่มากโอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้พาเด็กๆมาเที่ยวด้วย
อือฮึ
<laughs> เรียบร้อยสุดท้ายก็ กินชาบา <laughs> แล้วค่อยกลับไปกินข้าวแถวบ้านดีกว่าเนาะเหมือนฝนมันกำลังจะตกแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเอาชา เรียบร้อยได้เลยนี่จ้า ปกติไม่ค่อยได้กินแบรนด์นี้นะคะ ก็ที่นี่ไม่มีชาตรามือ <laughs> ก็เลยต้องกินนะคะ อันนี้เราเป็นชาไข่มุก honey อะไร something สักอย่าง ในที่สุดนะคะ เราก็เปลี่ยนใจ <laughs> ช็อปของในวิลล่า ไปทำหมูกระทะกินที่บ้านดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปนะคะ คิ้วเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำไมต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่เราทำไปเมื่อวานใช่ไหม ข้อห้ามเลยที่ห้ามเลยนะ ไม่ว่าจะ lifting ขนตาหรือ lifting คิ้วนะ เพื่อนๆก็คือห้ามโดนน้ำเด็ดขาด เอาง่ายๆทฤษฎีเดียวกับยืดผมดัดผมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเออไม่ควรโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำยาดัดเนี่ยมันเซ็ตตัวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ อันนี้เราก็จะให้ดูอันนี้พอดีว่าจะแต่งหน้าไปข้างนอกก็ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ อันนี้คือเอปัดขึ้นโดยที่เออ่ะไม่ได้ใช้มาสคาร่าคิ้วเลยนะ ตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้ปกติ เราก็ใช้ชีวิตยุ่งๆปกติ <laughs> จากนั้นนี่ค่ะสิ่งสำคัญคือเพื่อนๆควรจะมีแปรงแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านเขาก็ให้มานะอันเล็กๆ เห็นไหม ปัดเซตทรงได้เลย จริงๆช่วงแรกๆเนี่ยคือเราไม่ต้องล็อกเลยทุกคน เพราะว่าตัวน้ำยาดัดยังมันยังอยู่แบบดีมากๆนะ ก็คืออย่างเงี้ย ก็ตั้งอย่างเงี้ยทั้งวัน หากทำไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่งอย่างงี้นะคะ มันอาจจะแบบฟูไม่เท่าเนาะ ก็สามารถใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วช่วยล็อกได้นะคะ ที่เอ recommend เลยนะของอันนี้ค่ะ Benefit นะคะ twenty-four Hour Brow Setter นั่นเองนะคะ ก็คือเซตเบาๆได้นะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องเซตนะ แต่เราอะเซตให้เพื่อนๆได้ดูกัน มันก็จะอยู่เด้งกว่าเดิม ส่วนขนตานะคะ ใครที่แบบวันไหนที่ไม่แต่งหน้าก็คือใช้ชีวิตได้เลยเนี่ยขนตา อันนี้คือจากการลิฟต์ ไม่ต้องดัดเลยนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเวลา lifting ขนตามาก็คือไม่ต้องดัดแล้ว ถามว่าปัดมาสคาร่าได้ไหม ปัดได้ เพราะเราจะปัดให้ดูกันวันนี้ สะพรึง เห็นปะ นี่ขนาดแบบว่าแทบไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย มีแค่คิ้วกับขนตาก็คือจึ้งแล้วปากทาแค่ลิปมันนะคะ เป็นไง ก็ลองไปดูนะคะ ใครที่เออมีปัญหากับการเขียนคิ้ว ปัดคิ้วไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย เอว่าการ lifting คิ้วเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นความเสริมสวย เป็นการเสริมสวยที่เอรู้สึกว่าแนะนำ recommend มากๆ ส่วนการ lifting ขนตานะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการทำครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน เกิดมาไม่เคย lifting ขนตามาก่อนเลยทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนมีคนชอบขู่ไว้ว่าแบบ ลิฟต์แล้วมันจะขนตาหักอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงไม่เลย คือที่นี่ทำดีมาก งอนธรรมชาติมากๆนะคะ ก็เหมาะแหละสำหรับคนที่เอรู้สึกว่า มีขนตายาวอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย การ lifting ขนตามันทำให้ชีวิตง่ายเลยที่เราไม่ต้องมานั่งดัดขนตา ไม่ต้องมานั่งปัดมาสคาร่าให้มันแบบเยอะๆๆๆเพื่อให้มันเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือปัดเบาๆก็รอดแล้วนะคะ หรือไม่ปัดเลยก็ไม่ได้ดูแย่เออ แต่ส่วนใครที่ไม่ค่อยมีขนตาอย่างเงี้ยเอว่า lifting ขนตาไม่ค่อยเห็นนะ แนะนำว่าต่อขนตาไปเลยดีกว่าสำหรับคนไม่มีขนตานะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการต่อขนตาเหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะที่ siris ค่ะ ซึ่ง siris เนี่ยเขามี สาม สาขานะคะ สาขาเดิมเลยเนี่ยก็อยู่ตรงสุขุมวิทนะคะ ก็ลองไปดูได้ หรือว่าใครสะดวกตรงอ่ะแอมบาซีเข้าห้างหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเกิดอันนั้นมันเข้าเมืองเกินไป สาขาใหม่ล่าสุดที่เพิ่งไปมานะคะ อยู่โซนราชพฤกษ์นะคะ ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ก็ลองไปดูค่ะ หาไม่ยากนะคะ แนะนำว่าต้อง booking นะคะ ที่นี่ไม่รับ walk in ทุกสาขานะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้อง booking เข้าไปก่อนนะคะ รับรองราคาน่ารักแถมทำออกมาดีมากๆ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเอไม่ทำหลายรอบนะ อันนี้คือเป็นที่เดียวที่เอทำการ lifting คิ้วแล้วแบบทำมาตลอดเลยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ก็สุดท้ายละฝากด้วยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดเอไปทำสวยอะไรมาอีกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้อัปเดตก่อนใครเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าเออหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรเยอะก็ออกไปข้างนอกได้แหละไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย